ในห้วงลึกของจักรวาลที่ซึ่งแสงสว่างไม่อาจส่องถึง มีเงาหนึ่งถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่มาร แต่เป็นตัวตนที่อยู่กึ่งกลาง เป็นกระจกสะท้อนความปรารถนาอันดำมืดของมนุษย์เงาแห่งความมืดมิดที่เราเรียกขานว่าซาตาน ซาตาน ตัวตนที่ถูกขับไล่ออกจากสวรรค์ ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นกำเนิดของความชั่วร้าย ในสวนอีเดน มันปรากฏกายในรูปของงู หลอกล่อมนุษย์ให้ลิ้มรสผลไม้ต้องห้าม ในตำนานอื่นๆ มันปรากฏกายในร่างของแพะดำ สัญลักษณ์แห่งความลุ่มหลงและตัณหา หรือในร่างของทูตสวรรค์ตกสวรรค์ ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแสงสว่าง แต่กลับกลายเป็นความมืดมิด มันคือตัวตนที่เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ได้หลากหลาย เพื่อหลอกล่อมนุษย์ให้หลงทาง มันสัญญา ด้วยอำนาจ ด้วยความสุขด้วยความสำเร็จ แต่เบื้องหลังคำสัญญาเหล่านั้น ซ่อนไว้ซึ่งความว่างเปล่าและความหายนะ ซาตานในโลกปัจจุบัน ซาตานไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำนาน มันแทรกซึมอยู่ในทุกมิติของชีวิตมนุษย์ ในสงคราม มันกระซิบให้มนุษย์เข่นฆ่ากันเอง ในความรุนแรง มันยุยงให้มนุษย์ทำร้ายผู้อื่น ในความโลภ มันล่อลวงให้มนุษย์แสวงหาทรัพย์สินโดยไม่คำนึงถึงศีลธรรม ในความเห็นแก่ตัว มันปลุกปั่นให้มนุษย์เห็นแก่ตัวและไม่สนใจผู้อื่น ในเทคโนโลยี มันควบคุมมนุษย์ให้ตกเป็นทาสของความสะดวกสบาย มันคือเงาที่คอยกระซิบยั่วยวน ให้เราทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรม ทำลายความสัมพันธ์ และทำร้ายผู้อื่น ซาตานในจิตใจมนุษย์ ซาตานไม่ได้อยู่ในนรกขุมใด แต่มันสิงสถิตอยู่ในใจมนุษย์ทุกคน มันคือด้านมืดในตัวเราเอง ความกลัว ความอิจฉา ความโกรธ และความปรารถนา อันแรงกล้าที่คอยฉุดรั้งเราไว้จากความดีงาม เราทุกคนมีเงาของซาตานอยู่ในตัว แต่เราก็มีแสงสว่างแห่งความดีงามเช่นกัน จงเลือกที่จะเผชิญหน้ากับความมืดมิด และก้าวเดินไปในเส้นทางแห่งแสงสว่างในความมืดที่ลึกที่สุด บางครั้งก็มีแสงเล็กๆ ของความหวังเมื่อซาตานเริ่มตั้งคำถามต่อทุกสิ่ง เขาได้ค้นพบว่าความรู้สึกที่ดูเหมือนชั่วร้ายนั้น คือการต่อสู้ภายในจิตใจของคนเราเอง ความรู้สึกสับสนระหว่างดีและชั่วที่แท้จริง ซาตานไม่ได้เป็นเพียงตัวแทนของความชั่วร้าย แต่มันคือเงาสะท้อนของความรู้สึกและความจริงในใจของเราเอง คุณคิดอย่างไรกับเส้นแบ่งระหว่างความดีและความชั่ว ในทุกความมืดยังมีแสงที่รอคอยการค้นพบ